เขาว่ากันว่า เราจะเป็นตัวเองมากที่สุดเวลาที่อยู่กับคนที่เราสบายใจ
What's up สายน้ำ พอดี I มีเรื่องให้ you ช่วยอะ เพื่อน I ที่เชียงใหม่เขาแบบเปิดรีสอร์ทใหม่แล้วเขาต้องการจะโปรโมทแต่แบบ I ถ่ายรูปไม่เป็นอะ ช่วงซัมเมอร์อยู่ว่างปะ
Yeah, I'm down. Just send me details, bruh.
โอเค bro see ya.
See ya, see ya.
อ้ายใช่อ้ายสายน้ำแม่นก่อ
ใช่ครับ
We could drive along an ocean reflecting the sun, or make a bed of green the top of wide open sea.
คนที่เราอยู่ด้วยและ สบายใจที่สุด คือเธอนะ ปลายฟ้า
สายน้ำ เราว่า เราไปด้วยกันไม่ได้หรอก
แก้มน้องนางนั้นแดงกว่าใคร ใจพี่จนพระพักตร์สุดาดวงฤทัยหรือดวงแก้วตาดุจดวงดาราดวงดาวดวงไหนวอนให้ชายทุกคนเดินผ่านวอนให้ใจน้องไม่มีใครวอนให้ลมพัดพาหัวใจพี่ไปถึง